สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะพารีวิวนะคะรถ Honda Jazz 1.5S นะคะปี 2018 รถบ้านมือเดียวนะคะคันนี้นะคะราคา 479,000 บาท เลขไมล์ใช้งานไป 105,000 โลนะคะใครที่สนใจนะคะกำลังตามหา Honda Jazz อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะเพราะว่ารถคันนี้สวยงามมากๆค่ะ มาเดี๋ยวเอมมี่นะคะจะพาลูกค้านะคะไล่ชมไล่ดูตามจุดกันเลยนะคะว่า Honda Jazz 1.5 คันนี้นะคะสวยงามขนาดไหนบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอนนี้กลายเป็น rare item เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะไปเดี๋ยวไล่ชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะคันนี้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำรังผึ้งนะคะอย่างสวยงามป้ายทะเบียน 7กไก่ต่อเต่า 4041 กรุงเทพมหานครนะคะคันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีเดิมโรงงานเลยนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคันนี้เป็นล้อกระทะนะคะ ฝาครอบ Honda นะคะ สวยงามมากๆ นะคะฟิล์มนะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 60-80 รอบคันนะ มาพร้อมกับตัวนะคะ กันสาดนะคะตรงรุ่นเลยทั้ง 4 บานนะคะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะสำหรับด้านในนะบอกเลยว่า Honda Jazz คันนี้นะคะ สวยงามสุดๆเลยนะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Econ Mode ด้วยค่ะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาบอกเลยนะว่า Honda Jazz ตอนนี้นะในตลาดค่อนข้างหายากนะสภาพดีๆสวยๆนะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ บอกเลยว่าอยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงมาลองชมได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 95 Honda Jazz เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่สายแคมปิ้งนะคะสายเดินทางบอกเลยว่าชอบกันมากๆ เพราะว่าเป็นรถที่ตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เล็กกระทัดรัดนะ แล้วก็เบาะเนี่ยพับแบบเรียบมากๆเลยนะคะ เอาที่นอนปิกนิกนะคะ ปูนอนได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนะคะน็อตฝาท้ายนะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าไม่มีพลิกคว่ำอุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอน 100% นะคะ สวยงามมากๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ เซ็นเซอร์นะคะด้านท้าย 2 จุดนะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย LED นะคะ บอกเลยว่า Honda Jazz นะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเรื่องไฟท้ายนะคะ มองไกลๆนะครับรถกลางคืนมองไกลๆบอกเลยว่ารู้แน่นอนว่าคันนี้ Honda Jazz นะคะ ใครที่จะอยากขับแล้วสาวกรี๊ดบอกเลยว่าแจ๊สเนี่ยแหละค่ะนะคะ เป็นรถวัยรุ่นตลาดนะที่ยอดขายดีต่อเนื่องนะคะ กระแสดีไม่มีตกเลยนะคะ สวยงามมากๆ ไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้จริงนะคะ หูฉลามบอกเลย รถ สวยมากๆคันนี้นะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้น 8,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับใครที่อยากได้ Honda Jazz ผ่อน 8,000 เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้มีมาแล้วนะคะ Honda Jazz ผ่อนถูกๆนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่ชมคลิปนี้ได้แล้วนะคะแล้วสนใจตัว Honda Jazz 1.5S นะคะปี 18 เลขไมล์100,000 กับ 5,000 โลนะคะราคา 479,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ไลน์ก็ได้นะคะหรือลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างใต้คลิปคลิกกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ